ธรรมดา อย่าไปคิดว่าเอ๊ะต้องอย่างนี้ไม่ต้อง อย่าไปคิดเยอะนะจิตตก คนเรามันต้องมีมั่งนิดหน่อย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เมื่อผมเดินทางมานี้ขอให้โยมและครอบครัวจงมีความสุข ความสุขความสุขทุกประการด้วยเถิด เจริญพร สาธุ สาธุ สาธุ